ถ้าไม่อยากฝ้าดำต้องเลิกทำสิ่งนี้ หลายคนนะคะกำลังสงสัยอยู่ว่าการดูแลฝ้าทำไมยิ่งดูแลฝ้ายิ่งดำหรือบางครั้งเนี่ยฝ้ายังไม่ขึ้นเลย แต่ไปทำสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วฝ้ากลับขึ้นหรือเข้มขึ้นมาได้ สิ่งนี้คืออะไรห้ามพลาดเลยนะคะ สิ่งนี้ก็คือการที่เราทำให้ผิวเราแห้งลง หรือว่าผิวแห้งนั่นเอง หลายคนถามเข้ามาว่าแล้วผิวแห้งเกี่ยวยังไง เพราะผิวแห้งทำให้ฝ้าเนี่ยมันดูชัดขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าดูหมองคล้ำด้วย อย่างบางคนบอกว่าแล้วฉันผิวมันทำไมฝ้ายังขึ้นได้อีก การที่เรามีผิวมันไม่ได้หมายถึงว่าเรามีความชุ่มชื้นอยู่กับผิวเรานะคะ การที่เราทาครีมทาแป้งไม่ติดแม้กระทั่งผิวมันก็เหอะแต่มันทาครีมไม่ติด นั่นหมายความว่าผิวด้านในของเราเนี่ยขาดน้ำค่ะ ไม่มีความชุ่มชื้น เพราะอะไร หลายคนเนี่ยผิดพลาดตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าเลย ล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างเข้าไปปุ๊บเกิดความแห้งตึงอันนี้ไม่ได้เลยค่ะ ประการด่านแรกต้องปรับเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าต้องไม่มีสารเพิ่มฟอง หรือมีให้น้อยที่สุด เพราะไม่งั้นแล้วพอล้างแล้วเกิดความแห้งขึ้นมา จะทำให้ผิวเรายิ่งแย่ลงดังนั้นหันมาเลยก็คือเราต้องเลือกแบบที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสาร SLS ก็แนะนำนะคะ วันนี้เกดก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยที่เกดใช้อยู่ด้วย และลูกค้ารีวิวเยอะมากๆว่าหลังล้างหน้าแล้วผิวชุ่มชื้นขึ้น ผิวกระชับขึ้น ตัวนี้คือสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง จะมีสมุนไพรล้วนๆเป็นธรรมชาติ ที่ดูแลผิวจากว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้า แล้วก็ปรุงจากน้ำมันธรรมชาตินะคะทำให้ฟองที่ได้เนี่ยเป็นฟองนุ่มๆแบบธรรมชาติจะไม่ใช่ฟองจากเคมี ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ หรือว่าคนที่มีสิวอักเสบสิวผดผื่นหรือจะเป็นผิวหนังที่คันนะคะ ดูแลยังไงก็ไม่หายเม็ดผื่นคันขึ้นเต็มไปหมด ลองใช้สบู่สมุนไพรตัวเนี้ยล้างหน้าดูหรือว่าถูหลังก็ได้แผ่นหลังบางคนเป็นสิวที่หลัง สิวที่ขาหรือว่าเม็ดผดผื่นที่ขาก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ รีวิวจากเด็กเล็กก็ชอบมากๆ เพราะว่าฟองเข้าตาไม่แสบตา ตอนนี้เราเปลี่ยนแพคเกจจิ้งนะคะ จากใครที่เคยใช้ตัวนี้ดั้งเดิมคือจะเป็นแบบซอง ตอนนี้ปรับมาเป็นแบบกล่องอย่างนี้เลย สวยงามมากๆ ก้อนละ 80 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นประการด่านแรกเลยที่อยากแนะนำเรื่องของการล้างหน้า และขั้นตอนถัดไปก็คือ อย่าไปขัดไปสครับไปโอ้โหไปทำอะไรกับหน้ามันเยอะแยะ เพราะไม่งั้นแล้วหน้าเรายิ่งแห้ง เกดเองนะคะต้องแนะนำว่าหลายคนก็ถามเข้ามาเคยใช้เป็นสครับโฟมล้างหน้าแบบที่มีสครับแล้วขัดทุกวันทุกวันทุกวันจะดีไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ดีนะคะเนื่องจากว่าผิวหน้าเราถ้าแห้งอยู่แล้วเป็นทุนเดิมการขัดหน้าบ่อยๆจะทำให้ผิวยิ่งแห้งหรือถ้าใครเนี่ยมีผิวที่มันแต่ขาดน้ำหมายความว่าข้างในเนี่ยขาดน้ำแต่ผิวด้านหน้าเนี่ยเคลือบไปด้วยน้ำมันยิ่งคุณใช้ผลิตภัณฑ์ที่ สำหรับคนผิวมันขัดลอกพอกอะไรขัดต่างๆล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่าสำหรับคนผิวมันผิวคุณก็จะยิ่งแห้งยิ่งผลิตน้ำมันขึ้นมาไม่เหมาะค่ะไม่ควรขัดหน้านะคะแล้วก็แนะนำอีกนิดนึงว่าสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าโทนเนอร์ใช้ได้ไหมถ้ามีผิวแห้งโทนเนอร์ที่มีแอลกอฮอล์ไม่แนะนำเช่นกันและก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีสารผลัดเซลล์ผิวประเภท AHA BHA หรือสารแรงๆเพราะไม่เช่นนั้นแล้วผลัดเซลล์มากๆผิวเราจะบางลงแห้งลงแล้วก็ไวต่อแสงฝ้าที่มีก็จะชัดขึ้นด้วยค่ะหรือคนที่ไม่เคยมีฝ้าก็กลายเป็นฝ้าถามหาไปซะงั้นมันฝ้ามันก็จะขึ้นมาได้ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับการบำรุงเราก็แนะนำเลยถ้าไม่ใช้กลุ่มที่ผลัดเซลล์ผิวสามารถใช้กลุ่มที่มีสารสกัดลดเม็ดสีเมลานินอยู่ในนี้ค่ะเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYก็จะมีสารสกัดที่ปลอดภัยช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ยับยั้งเอนไซม์ที่ช่วยที่ไปกระตุ้นเรื่องของฝ้าก็คือตัวนี้จะมีสารสกัดจากชะเอมเทศอัลฟาอะบูตินตัวนี้คือต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆกว่าการใช้กลุ่ม AHA BHA หยุดใช้หน้าไม่ดำแล้วก็ยังบวกรวมกับตัวที่จะเพิ่มน้ำให้ผิวเติมน้ำให้ผิวและก็ยังทำให้ลดอาการระคายเคืองแนะนำนะคะใช้ควบคู่กับตัวกันแดดแล้วก็สบู่ด้วยค่ะจากKETHYทักเข้ามาได้นะคะ